ในฐานะตัวแม่สายบุญสายมูแบบเข้าวัดบ่อย
ใช
ช่วง่นี้วงการสงฆ์
ร้อนระอุมากแม่
เช้า
วัดมันร้อน
ในฐานะที่เราก็เป็นคนบำรุงพระพุทธศาสนาคนหนึ่งอะเนาะ
ค่ะ
รู้สึกหดหู่จังเลยอะตอนนี้กลายเป็นเหมือนคนระแวงอะเวลาตอนเช้าเวลาเราขับรถออกจากบ้านแล้วเจอพระที่มาบิณฑบาตอะเราก็จะจอดรถแล้วก็ใส่บาตรเลยตอนนี้กูระแวงไปหมดแล้วว่าพระจริงพระปลอมวะเอ๊ะใช่ไหมหรือไม่ใช่กลายเป็นแบบกังขาในบุญตลอด
แสดงว่าข่าวมันส่งผลกับ
ส่ง
พี่ฮาย
ขนาดเราเป็นคนแยกแยะออกนะว่า
จ้ะ
พระดีก็มีอยู่มากพระแบบนี้ก็มีอยู่เยอะ ที่มีให้เราเห็นเราก็พยายามคิดในสิ่งเนี้ยแต่ที่ผ่านมาเนี่ยบางทีพระที่สึกไปเราก็เคยกราบอยู่แล้วเราคิดซะว่าเรากราบผ้าเหลือง เราก็สบายใจแค่นั้นถ้าเรารู้ว่าเป็นอย่างนั้นเราก็คงไม่กล้าเข้าใกล้แล้วแต่เก่งมากเลยนะก๊อฟมันเก่งมากกอนี่เก่งมาก
ตอนที่เห็นข่าวอะแม่มันช็อกไหม
แย่
ทำไมแบบ
รู้สึกแย่มากเอาจริงตอนเห็นข่าวเนี่ยเรารู้สึกแย่มากเราก็จะคิดอย่างเดียวเลยว่า ผู้หญิงแบบนี้มันมีจริงๆนะ
อืม
มันแล้วที่ได้ยินมานะ ไม่ได้มีคนเดียวนะแบบนี้เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆจะมีมาเรื่อยๆแล้วก็
ค่ะ อืม
พระที่ระดับชั้นสูงแบบนี้ก็ไม่ได้มีแค่นี้ก็จะมีมาเรื่อยๆเหมือนกัน
เออ
เพราะฉะนั้นพวกเราก็ใช้วิจารณญาณหรือเลือกต้องเลือกทำบุญกันแล้วตอนนี้
จ้ะ
สำหรับแม่นะคงต้องเลือกแล้วอะคงไม่ทำอะไรซีซัวมันเหมือนคนอกหักอะ
ค่ะ
เวลาเราไปแล้วเราโอ๊ยตายแล้ว เราตอนเนี้ยเราไม่รู้ว่าจะกราบพระที่ไหน รูปไหนให้รู้สึกว่ามันสนิทมือ แต่เราก็พอรู้ว่าองค์นี้เราเห็นมาตลอดท่านก็อยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ของท่านอยู่ ในศีลธรรมของท่านที่กราบได้สนิทมือมีอยู่ 2-3 องค์เท่านั้นเอง
ค่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลแม่ก็ไม่ได้ทำให้เราหมดศรัทธาในเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
จริงๆอ่ะ พระพุทธศาสนาของเราเนี่ยศาสนาพุทธเนี่ยไม่ได้เสื่อม
ค่ะ
คนที่ไปอาศัยผ้าเหลืองเนี่ย มันทำให้เสื่อม คนเสื่อมเราคิดว่าเรากราบผ้าเหลืองแล้วเราก็สบายใจ บุญอยู่ที่เราบาปอยู่ที่เขาต้องพูดอย่างนี้ถ้าเราไม่คิดแบบนี้มันก็ไม่มีความสุข ไม่มีความสุขในการทำบุญเลยแล้วนี่ตั้งใจว่าโบสถ์ที่บ้านแม่ที่แม่สร้างไว้ก็กะว่าอีก2 ปีแม่จะฝังลูกนิมิตก็คือจะถวายโบสถ์แล้วคือแล้วเพราะแม่สร้างมา12 ปีแล้ว คงจะต้องยืดไปแล้วเพราะว่าการที่จะกู้การศรัทธาจากประชาชน คนชาวบ้านที่เขามาร่วมทำบุญเนี่ยการที่จะทำบุญสัก100ตอนนี้เขาต้องคิดเยอะ
อืม
ขนาดเราเป็นคนแยกแยะออกอะเรายังหดหู่เรายังคิดเยอะเลยอะ
อย่างที่แม่บอกว่ามันจะมีมาอีก มัน
มีโดยเฉพาะที่พูดก็พูดเลยในจังหวัดที่แม่อยู่
อืม
พอองค์โน้นสึกเข้า รูปนี้ไปแล้วรูปนั้นนครสวรรค์ผ่านได้ไง เราก็คิดว่านครสวรรค์ผ่านไงเราดูข่าวทุกวันติดตามทุกวัน มันก็มีมาจนได้
อืมค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้
แม่ค่ะขออนุญาตถามสำหรับข่าวล่าสุดเนาะที่เพิ่งออกมาอะไรเงี้ยคือมันเกี่ยวกับจังหวัดบ้านเกิดเราด้วยแหละนครสวรรค์อะไรเงี้ยแม่เคยแบบเจอเขาไหมคะเคยสักครั้งนึงไหมแบบเออ
มีเยอะ ใช่ รู้สึกจะเคยอยู่ครั้งหนึ่งเจออยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็
อืม ค่ะ
แต่แม่ก็ได้ยินมาเป็น10 กว่าปีแล้วนะเรื่องแบบนี้
อืม
ได้ยินเราก็เฉยๆเพราะว่าเราไม่ได้สนิทไง
อืม
เราเคยไปถ่ายรายการอยู่ครั้งหนึ่งเราก็ไปกราบแล้วเราก็ได้ยินเสียงเข้าหูมาแล้วก็รู้สึกกังขา
ค่ะ อา
ต้องใช้คำนี้เนาะกังขาก็รู้แล้วว่าเรากราบแล้วเรารู้สึกไม่สนิทมือ
อา
อย่าว่าเรานะเรารู้สึกเองเรารู้สึกเอง
แปลว่าจริง แปลว่าจริงๆแม่เองรู้เรื่องเนี้ยมา
พอสมควร
อืม
อา
พอสมควรไล่มาเลยแม่ก็ได้ยินเพราะว่าแม่เป็นคนทำบุญไง
ค่ะ
พอเราคนทำบุญแล้วเนี่ยคนที่ทำบุญลึกๆอ่ะคนที่เขาทำบุญจริงๆเหมือนแม่
ค่ะ
เขาก็จะคุยกันให้ฟัง
อา
เราก็โหลแต่เราก็ยังไม่แค่เก็บไว้ในด้านหลังความรู้สึกของเรามันไม่ได้มาอยู่ด้านหน้าแต่มันก็ยังไม่มีอะไรแต่พอคุยออกมาก็โอ้โห
เออๆ ค่ะ
เละเทะ
ตอนที่รู้อะค่ะแม่แล้วต้อง เจอหน้าอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกมันเป็นยังไงแม่
มันเปลี่ยนไปยังไง
คงไม่ได้เจอแล้วล่ะ คงไม่ได้เจอแล้วล่ะเอาจริงเจอแม่ก็คงหนีให้ไกลอ่ะแม่ว่าหลีกให้ไกลดีกว่าถ้าเจอแบบเนี้ยเราอย่าเข้าใกล้เลย
ค่ะ
อย่างครั้งนั้นที่วัดไร่ขิงเนาะ แม่ผ่องซึ่งเป็นงานของลูกทุ่ง ก็จะต้องไปอยู่ที่นั่น
ค่ะ
แล้ว ท่านก็กราบแม่ก็กราบแล้วคนก็เอามาแชร์กันเต็มไปหมดอะไรยังไงอะไร ตอนนั้นยังไม่มีเรื่อง
อา
เรากราบพระเหลืองถ้าเรารู้เราก็คงไม่กราบถูกไหมล่ะ
เออ
เราก็เนี่ยทุกวันนี้คนยังแชร์กันอยู่เลยอ่ะ
เออ
ในตอในเพจในอะไรเยอะแยะมากมายเราก็อ่ะแม่ก็ไม่ลบนะ
อา
แม่ก็ไม่ลบคลิปอันนั้นนะ เพราะว่าพอข่าวแม่ผ่องนี้ไปประมาณ10 วันมั้ง ก็เรื่องแดง
อา
เลย
ค่ะ
ทุกคนก็แชร์ด่าบ้างอะไรบ้างบางคนก็ดูให้ดีนิดนึงว่าตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อะไรยังไงบางทีกระแสของคนโซเชียลน่ะอยากฝากไว้นะสนุกปากคนพวกนี้ถ้าใครได้เปิดแผลนิดนึง เอาเลยใส่กันเข้าไปสนุกสนานสนุกปากอันเนี้ยไม่ดีเลยเอาจริงๆ เห็น คนอื่นเขาพูดไอ้นี่ก็เอาความสะใจของตัวเอง ไม่ดีหรอกมันเป็นกรรมเล็กกรรมน้อยจริงๆบุญกรรมมันอยู่ที่เรานี่แหละ
ค่ะคือหมาย
แม่มันกระทบงานคนลูกทุ่งไหมเพราะว่าอย่างงานวัดบางวัดไม่จัดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
กระทบแน่ ต้องกระทบแน่ๆในฐานะที่แม่ ไม่ได้ เดินสายแบบนี้แล้วของแม่ส่วนใหญ่เป็นงานอีเวนต์เป็นงานอีเวนต์ที่สินค้าเขาติดต่อมาแล้วเราก็เล่นตามงานอีเวนต์ต่างๆงานวัดนี่แทบจะนับนิ้วได้เลย
ค่ะ ค่ะ
แม่ว่าเจอแน่ลิเกเอ่ยลูกทุ่งเอ่ยลิเกโดนใช่ไหมลูก
ลิเกโดนแล้วค่ะ ลิเกโดนแล้ว
ใช่
ลิเกโดนลูกทุ่งโดนหรือมโหรสพต่างๆหรืองานเนี่ยงาน5
ลุงโดนแล้วหมอลำโดนแล้ว มหรสพในวัด
วัน 7 วัน 10 วันงานวัดจะเจอแน่นอน ก็เข้าใจได้เข้าใจได้มันต้องใช้เวลาต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีกว่าจะกู้คืนมาได้ของ
เรื่องนี้หมดศรัทธาสำหรับแม่เลยไหมฮะหมดศรัทธายังไงบ้าง
แม่น่ะหมดศรัทธาในตัวคน
อืม
ในตัวบุคคลแต่แม่ไม่ได้หมดศรัทธาในพระพุทธศาสนานะแม่ยังบำรุงพุทธศาสนาอยู่แม่ก็ยังยืนยันอยู่ว่าแม่ก็จะเป็นคนทำบุญแล้วก็ไหว้พระธรรมเราคิดว่าเราไหว้พระธรรมเราไม่ได้ไหว้ตัวบุคคลที่มาอาศัยพระเหลืองทำมาหากินถ้าใครรู้แบบนี้ออกมาเถอะอย่าไปแบบว่าคือใครทำยังไงได้อย่างนั้นเอางี้ดีกว่าไม่ช้าก็เร็วเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ต้องรู้ตัวเองนะ
กับคนที่เหลืออยู่ที่ยังไม่สึกแม่อยาก่บอกอะไร
ใช ที่เหลืออยู่
<laughs>
แม่ตัดสินใครไม่ได้หรอกแต่คนที่เขาทำอะไรอยู่เขารู้ตัวอยู่แล้ว
เออ
รู้ตัวแล้วก็เอาเหอะออกมาดีกว่าถ้าจะคิดแบบนั้นอย่าไปอยู่ให้นรกกินหัวเลย
อืม
ออกมาทำมาหากินคุณจะมีเมียสักกี่คนคุณจะไปมีอะไรสัก เนาะ จะมีผู้หญิงมีลูกมีเต้าออกมาเถอะใช้ชีวิตอย่างเราเนี่ยสนุกจะตายไม่ต้องมีศีลมาครอบงำตั้ง227ข้อเนาะฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ
เนาะ
ขอบคุณค่ะ